พระคุณเจ้าครับเวลาเหลืออีกน้อยนิดผมอยากให้พระคุณเจ้าช่วยให้พรให้มงคลแก่ชาวไทยสักนิดหนึ่งขอรับ
อืม <coughs> มงคลแก่ชาวไทยก็ดังที่อธิบายหลักใจไว้สักครู่นี้นะ เรื่องหลักใจคือธรรมนี่เป็นของสำคัญมาก เหมาะสมอย่างยิ่งกับชาวพุทธของเราที่เชื่อบุญเชื่อกรรม ให้มีหลักใจ การทำคุณงามความดี นี่เป็น เป็นหลักใจเป็นที่พึ่งของใจสำหรับชาวพุทธเรา การละความชั่วนี่ก็เป็นหลักใจประเภทหนึ่งที่จะกีดกันปัดเป่าสิ่งชั่วช้าระบบทั้งหลาย ไม่ให้มีแก่ตัวของเราพยายามระมัดระวังตัวของเรานี่ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากระมัดระวังมากยากยิ่งกว่าระมัดระวังสิ่งอื่นใด สมบัติเงินทองว่าระวังยากก็ไม่ได้ยาก เหมือนรักษาระวังตัวเอง ระวังตัวเองนี่มันระวังยากเพราะมันเป็นมหาโจรคอยล้างผลาญตัวเองนั่นแหละด้วยความชั่วช้าระบกต่างๆให้พากันระมัดระวังจุดนี้ให้มาก นี่แหละที่จะเกิดเป็นภัยเป็นเวรเป็นความทุกข์ร้อนมากน้อยเพียงไรจะเกิดขึ้นจากความไม่สังรวมตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำตามความอยากความอยากนั้นมันเป็นฝ่ายผิดมันหลอกลวงให้เราทำมากขึ้นทุกทีทีถ้าเราปล่อยตามใจเป็นไปตามมันแล้วความทุกข์จะมากขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจึงต้องกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแม้จะอยากทำก็ไม่ยอมทำ ละเว้นเสมอภายในจิตใจนี่เรียกว่าเป็นผู้มีหลักใจ
ขอรับ
อ่าแล้วมีอะไรอีกล่ะ
ขอรับคงไม่มีแล้วขอรับ
เหลือ
ถ้าจะสรุปตรงนี้ก็คือ